ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกหก ขอบคุณข้อมูลจาก กรมการค้าภายในนะคะ หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้พี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดทุกท่าน แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลย ท่านที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยจ้าไปรับชมรับฟังข่าวทั้งหมดกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่นข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบ ถึง เก้าบาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบสามบาทสี่สิบ สตางค์ถึง สิบสามบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัมอยู่ที่ สิบสามบาทหกสิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นค่ะ เป็นตันอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อตันราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัมราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับขึ้นเช่นกันอยู่ที่ สองร้อยหกสิบหกจุดห้าสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูเซลราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนต์ต่อบูเซล คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย